สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าเรื่องข่าว แล้ววันนี้พบกับใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ใบเฟิร์นต้องบอกว่าอาจจะพาทุกท่านไปชมกันแบบหลากหลายนิดนึงค่ะ เพราะว่าแต่ละข่าวที่จัดเตรียมมาวันนี้เรียกว่าหลากหลายอรรถรสแล้วก็พาคุณไปชมหลากหลายเรื่องราวจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาระบบนิเวศไปจนถึงกลโกงแต่จะโกงยังไง อันนี้ต้องติดตามค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในรายการเล่าเรื่องข่าวของเรานะคะ ก็ต้องบอกว่ามีอรรถรสหลากหลายที่จะมานำเสิร์ฟให้กับท่านในทุกๆครั้งเช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องแรกวันนี้ที่จะพูดถึงกันนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ต้องถือว่าเทรนด์ของการรักษาสิ่งแวดล้อมก็มากันอย่างต่อเนื่องและก็เข้มข้นกันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายแล้วค่ะ ก็วนกลับมากระทบกับตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะช่วยการรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมต่างๆ จึงสำคัญมากๆค่ะ วันนี้นะคะใบเฟิร์นจะพาทุกคนค่ะไปชมกันกับหินกันคลื่นกับเตรทาพอร์ตนั่นเองค่ะอัจฉริยะการป้องกันชายฝั่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมคลิปสั้นๆกันสักนิดหนึ่งนะคะ
Pod. Plants that manufacture tetrapods are often placed close to shorelines in order to keep costs down.
ซึ่งสำหรับหินกันคลื่นหรือว่าบล็อกคอนกรีตขนาดใหญ่ที่คุณเห็นอยู่ตามชายฝั่งหรือท่าเรือนะคะเขามีการถูกออกแบบมาค่ะเพื่อที่จะป้องกันการกัดเซาะจากคลื่นทะเลแน่นอนว่าคลื่นซัดหาดทรายกันเข้ามาทุกวันทุกวันหรือบริเวณไหนที่ไม่ใช่หาดทรายแต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่สิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบกันได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะต้องบอกว่าตัวเตตาพลอตในที่นี้เนี่ยที่เขามีการ create ออกแบบมาเขามีการทำมาเป็นบล็อกที่มีน้ำหนักหลายตันมากๆค่ะแล้วก็มีการจัดเรียงในลักษณะที่เป็นเฉพาะเพราะสามารถที่จะดูดซับแล้วก็กระจายพลังของคลื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยต้องบอกว่าคุณผู้ชมลองคิดตามดูนะคะว่าในบางพื้นที่เวลาคลื่นพัดแรงเนี่ยเป็นอะไรที่ control ควบคุมไม่ได้เลยจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของธรรมชาติและในบางพื้นที่คลื่นตีแรงมากลมแรงมากก็ มีผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะแต่เพียงเท่านี้ก็ยังไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันความเสียหายจากคลื่นเท่านั้นนะคะเพราะว่ายังสามารถที่จะกรองสิ่งที่แปลกปลอมที่มากับน้ำได้ด้วยแน่นอนว่าคลื่นเนี่ยมาพร้อมกับน้ำน้ำหมุนเวียนกันทั่วโลกนะคะในบริเวณน่านน้ำนั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมต่างๆปะปนเจือปนเข้ามาด้วยก็เป็นการป้องกันได้ดีมากๆแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่านอกจากในเรื่องของการป้องกันแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เกริ่นกันไปตั้งแต่ตอนต้นว่าการรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและเททราพอดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะช่วยในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศได้ด้วยแต่จะเป็นยังไงต้องมาชมค่ะเพราะว่าโครงสร้างของเขานะคะที่เป็นแนวกั้นคลื่นเหล่านี้เนี่ยต้องถือว่าเขาสามารถที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำได้ค่ะแล้วก็ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพตัวอย่างเช่นนะคะแนวกั้นคลื่นค่ะที่ท่าเรือของคารากีในกีสถานนะคะก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ได้รับความนิยมและความสนใจมากๆค่ะซึ่งนอกจากจะช่วยปกป้องท่าเรือแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวกันได้ด้วยนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าในเรื่องของการป้องกันชายฝั่งมีผลกระทบนะคะเรียกว่ารักษาระบบนิเวศสร้างระบบนิเวศที่ดียังไม่พอยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวกันในทางอ้อมด้วยนะเนี่ยที่ปากีสถานนะคะกับตัวอย่างที่เรายกขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องบอกว่าเตทราพอดเนี่ยตอนนี้ก็ได้รับความนิยมหลากหลายพื้นที่เลยนะคะนอกจากนี้ค่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวันนี้เราพูดถึงนวัตกรรมนะคะของการป้องกันชายฝั่งกันไปแล้วอีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะขาดไปไม่ได้ในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆก็คืออุปกรณ์ที่จะช่วยชีวิตแล้วก็ป้องกันภัยแต่ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ปืนค่ะเพราะว่าถ้าปืนเนี่ยบางทีเราก็พกพากันไม่ได้ก็พกพาอาวุธก็ผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าพกกันไปได้ทุกที่นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะสามารถครอบครองอาวุธได้เพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์ที่จะช่วยปกป้องกันภัยได้จะเป็นอะไรนั้นใบเฟิร์นจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันค่ะ
You can kind of see how it wraps, all right? Bola, bola, bola.
BolaWrap device. Basically, the BolaWrap device is kind of like a lasso of sorts in a way to try to wrap up an individual.
สำหรับสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี้นะคะที่คุณเห็นกันนี้ไม่ใช่ปืนค่ะแต่ว่าคือ BolaWrap นะคะซึ่งเป็นเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยนะคะในการที่จะป้องกันตัวแล้วก็ช่วยชีวิตได้ช่วยยังไงได้บ้างนะ อันนี้นะคะต้องบอกว่าเขามีการถูกออกแบบมาเป็นเครื่องมือค่ะที่จะช่วยป้องกันตัวนะคะโดยการหยุดบุคคลอันตรายเพราะตัวอุปกรณ์นี้นะคะเขาบอกว่าสามารถที่จะจับตัวคนร้ายโดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงด้วยแสดงว่าต้องมีความพิเศษค่ะเพราะว่าวิธีการใช้งานของเขาเนี่ยแลดูว่าเหมือนจะเหมือนปืนนะคะเพราะว่าต้องมีการยิงออกไปปั้งแต่ยิงออกไปในที่นี้เนี่ยเขาจะยิงไปได้ไกลถึง8 เมตรแต่แทนที่จะเป็นกระสุนนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นการปล่อยเชือกยาวออกไปถึง2 เมตรด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีตะขอเล็กๆอยู่ที่ปลายเชือกกันนั้นค่ะเพื่อที่จะมีการเกี่ยวและดึงรั้งรัดตัวของบุคคลที่เป็นเป้าหมายของเรายกตัวอย่างเช่นนะคะการเกิดการโจรกรรมขึ้นมาคนร้ายกำลังจะวิ่งหนี ผู้ที่เป็นตำรวจหรือว่าบุคคลที่รักษาความปลอดภัยอาจจะใช้โบลาแลบในที่นี้ยิงออกไปค่ะแล้วก็จะเป็นเชือกนะคะพร้อมตะขอที่ปลายเชือกเนี่ยไปมัดรัดตัวคนร้ายเอาไว้ไม่ให้วิ่งหนีไปแบบนี้เนี่ยแหละค่ะสำหรับโบลาแลบนะคะก็คือใช้ง่ายเขาบอกว่าแค่เล็งแล้วก็ยิงเท่านั้นเองนะคะเชือกก็จะพันรอบแขนรอบขาหรือว่าตัวบุคคลนั้นๆที่เป็นภัยได้อย่างในทันทีทำให้พวกเขาเคลื่อนไหวตัวไม่ได้ค่ะก็ต้องถือว่าเป็นการหยุดการจัดการกับคนร้ายหรือว่าบุคคลที่จะเป็นภัยนี่แหละค่ะแต่ว่าทางนี้นะคะก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยปลอดภัยต่อตัวเราเองแล้วก็ยังปลอดภัยต่อตัวผู้ร้ายหรือบุคคลอันตรายนั้นๆด้วยค่ะแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความอันตรายต่างๆขึ้นมาค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของโบลาแรปเป็นยังไงบ้างล่ะคะเห็นไหมคะว่าดูจะเหมือนปืนแต่ไม่ใช่ปืนค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังต้องถือว่าแม้ว่าจะต้องมีการใช้งานในการแบบควบคุมสถานการณ์ต่างๆเนาะแต่อย่างไรก็ดีก็คิดว่าการที่จะมีครอบครองในที่นี้ก็ต้องอยู่ในสำหรับผู้ที่มีวุฒิภาวะเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าน้องๆหนูๆเอาไปใช้ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของโบลาแลบนะคะและเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชม จริงๆเมื่อสักครู่นะคะใบเฟิร์นมีการพูดถึงกันอยู่ว่าบางทีเกิดเหตุโจรกรรมเกิดมีผู้ร้ายจะมาดักยิงชิงปล้นต่างๆและเรื่องที่เราจะพูดถึงกันก็คือผู้ที่มีกลโกงค่ะแต่ว่าโกงยังไงแล้วเขาทำอะไรสถานการณ์จะเป็นแบบไหนคุณผู้ชมพร้อมไหมคะเราไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับเรื่องนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะเขาบอกว่าเป็น challenge โกงเงินธนาคารแต่ต้องถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเรา ในต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ ในอเมริกาเนี่ยเขาก็มีข่าวเกี่ยวกับผู้เล่น TikTok นะคะ หลายสิบคนเลยที่ถูกจับกุมค่ะ หลังจากที่มีการเข้าร่วม challenge โกงเงินธนาคาร อุ๊ยตายแล้ว ฟังว่าเป็น challenge แสดงว่าเขามองว่าเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าโกงเงินธนาคารนี่เป็นเรื่องที่ไม่ได้เลย แต่ก็เกิดขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทีนี้ค่ะกลโกงในที่นี้เนี่ยเป็นยังไงเรามาชมกันดีกว่า เพราะเขาบอกว่าเป็น challenge ค่ะ ก็คือสามารถที่จะทำยังไงก็ได้โกงเงินธนาคารออกมานะคะ ถอนเงินได้แบบไม่จำกัด แต่ว่ากลโกงนี้เนี่ยเกิดจากช่องโหว่ค่ะ เพราะว่าตู้ ATM ของธนาคารเชสนะคะ เขาทำให้อยู่ๆลูกค้าก็สามารถที่จะถอนเงินออกมาจาก ATM นะคะ จากบัญชีของตนเองได้เนี่ยหลังจากที่มีการฝากเช็คปลอมเข้าไปในตู้ นั่นหมายความว่ามีการนำเช็คปลอมค่ะฝากเข้าไปในตู้ปุ๊บแล้ว ตู้ก็มีการจ่ายเงินออกมา ซึ่งเป็นเงินของธนาคารนะคะ อันนี้คือช่องโหว่เป็นข้อบกพร่องนั่นเองคุณ แล้วก็ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือต้องบอกว่า ก็มีคนจำนวนมากที่ลองทำ challenge ค่ะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราใส่เป็นเช็คปลอมเข้าไปแล้วเราจะได้เงินออกมาจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆเราอาจจะไม่มีเงินก็ได้คุณผู้ชมคะ ทีนี้เนี่ยแหละปัญหาก็เลยเกิดขึ้นมาเพราะว่ากลายเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบ เพราะมีคนทำได้ก็มีคนมาต่อแถวกันค่ะ เพื่อที่จะทำ challenge นี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ กลายเป็นความภาคภูมิใจกันแบบผิดๆไปอีก เพราะว่าคนที่ไปร่วมทำ challenge นะคะ มีการโพสต์คลิปค่ะลงบนโลกออนไลน์ ต้องย้ำนะคะว่าเป็นโพสต์โชว์นะคะ คุณผู้ชมไม่ได้ว่าโพสต์เป็นข่าวหรืออย่างไร แต่เหมือนเป็นแบบ TikTok ท่านนั้นเนี่ยก็คือแชร์เข้าไปในช่องของตัวเองว่า เอ้ย ฉันทำสำเร็จนะ แต่บางคนก็แชร์ลงไปว่า เอ๊ะ ลองทำแล้วไม่เห็นสำเร็จเลย แต่ก็กลายเป็นไวรัลแล้วก็เป็น challenge ขึ้นมาค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าในที่สุดแล้วทางธนาคารเชสเองเนี่ยก็รีบปิดระบบค่ะ แล้วก็ยับยั้งสถานการณ์ตรงนี้นะคะ โดยการประกาศว่าผู้ที่ทำตามเทรนด์นี้ถือเป็นการฉ้อโกง แน่นอนคุณผู้ชมคะไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วจริงไหมคะ ถึงแม้ว่าตู้ ATM เขาจะมีช่องโหว่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเป็นใบเฟิร์นเองนะคะ ก็จะฉุกคิดเหมือนกันว่าอุ๊ยถ้าโดนจับขึ้นมาทำยังไงล่ะทีนี้พอทางธนาคารเชสนะคะ มีการออกมาประกาศว่าใครที่ทำภารกิจนี้แบบนี้เนี่ยกลายเป็นฉ้อโกงนะ แล้วก็จะถูกจับด้วยนะคะ ถูกจับกุมในทันทีก็ถูกจับกันไปหลากหลายรายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผลที่ตามมาเรียกว่าร้องไห้แทนได้ไหม เพราะว่าผลที่ตามมาไม่ใช่แค่ในเรื่องของการดำเนินคดีเท่านั้นนะคะคุณคะแต่เป็นบทเรียนราคาแพงค่ะ เพราะว่าทางธนาคารเนี่ยเขาจะดึงเงินคืนจากคุณ แล้วก็ทำให้เงินในบัญชีของผู้ที่เข้าร่วม challenge ติดลบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เนี่ยแหละโอ้ยสะเทือนใจนะคะเพราะว่าสมมุติว่าเราอาจจะมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งค่ะทีนี้เราไปนำเช็คปลอมเข้าไปเบิกเงินกับทาง ATM เพื่อที่จะเอาเงินของธนาคารออกมาเสร็จปุ๊บเงินที่นำออกมาเนี่ยอาจจะมากกว่าในบัญชีที่เรามีก็ได้ทีนี้เราต้องนำเงินในบัญชีของตัวเองออกมาชดใช้ถ้าไม่พอก็กลายเป็นว่าเงินในบัญชีเราก็ติดลบไปเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าสอนให้รู้ว่าอย่าโลภมากนะคะอะไรที่ไม่ใช่ของเราอย่าไปอยากได้ของเขาอยู่กันแบบพอเพียงแบบนี้ก่อนดีกว่านะคะมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นกินเท่านั้นไปก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ challenge โกงเงินธนาคารค่ะที่ต้องบอกว่า ตอนนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นดาบสองคมนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องราวดีๆก็แชร์กันเยอะแต่ว่าเรื่องที่กลายเป็นเรื่องไม่ดีแต่คนส่วนหนึ่งกลับไปมองว่าอุ๊ยดีจังเลยน่าทำตามแบบอย่างเรื่องราวอันนี้นะคะก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้ส่งผลเสียกับตัวเราโดยตรงเหมือนกันนะคะก็ต้องระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมี challenge ต่างๆนะคะในช่องทาง TikTok ถูกไหมเอ่ยบางทีเป็น challenge แบบเต้นดุกดิกน่ารักทำตามกันไปอันเนี้ยน่ารักอยู่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น challenge ที่ไปโกงเงินหรือว่าทำอะไรผิดๆพากันทำเรื่องผิดแบบนี้เตือนได้เตือนห้ามได้ห้ามค่ะแต่ถ้าเตือนคนรอบข้างไม่ได้ต้องห้ามตัวเองก่อนเลยนะคะอันนี้ต้องฝากกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าการมีเรื่องราวต่างๆแชร์ออกไปนะคะทางโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าในฐานะที่เราเป็นคนแชร์เราก็ต้องระวังนะคะว่าคอนเทนต์นั้นๆที่เราแชร์เนี่ยเหมาะสมหรือไม่รวมไปถึงการเสพสื่อเหมือนกันค่ะในฐานะของการที่เป็นผู้รับชมเองค่ะก็ต้องมีการวิเคราะห์นะคะแล้วก็คิดตามกับสื่อเรื่องราวคอนเทนต์ที่เราได้รับทราบมาด้วยว่าอันนี้เนี่ยควรจะทำตามหรือเปล่าหรือว่าอันนี้เนี่ยควรนำมาปรับใช้กับชีวิตเราหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ต้องฝากกันด้วยเพราะว่าสะเทือนกันไปทางทั่วโลกเลยค่ะจากธนาคารเชส1ธนาคารนี้เชื่อว่าอีกหลากหลายธนาคารนะคะก็กำลังระมัดระวังกันอยู่เหมือนกันนะคะกับเรื่องราวต่างๆในการที่จะจัดการกับระบบความปลอดภัยของเงินในธนาคารด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ใช้บริการธนาคารนั้นๆค่ะรวมไปถึงนะคะกับเรื่องที่เราได้พูดถึงกันมาวันนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นโบลาแลบนะคะกับอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะคะที่เรียกว่าลักษณะเหมือนปืนแต่ก็ไม่ใช่ปืนนะจ๊ะเพราะว่าไม่ได้ใช้กระสุนค่ะเป็นการยิงออกไปนะคะด้วยเชือกแล้วก็อุปกรณ์ตะขอปลายเชือกที่จะมัดตัวคนร้ายหรือผู้ที่เป็นภัยในสถานการณ์นั้นๆค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะกับหินกันคลื่นกับเตตาพอดนะคะที่เรียกว่าอัจฉริยะป้องกันชายฝั่งนะคะที่ป้องกันพลังของคลื่นที่มากเกินไป อาจจะส่งผลเสียต่อสิ่งรอบข้างบริเวณชายฝั่ง แต่ก็กลายเป็นข้อดีนะคะ พอมีเททราพอดเข้ามาปุ๊บ ก็กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับโลกของเราด้วย นี่คือเรื่องที่น่าสนใจในวันนี้ที่ใบเฟิร์นนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ แต่อย่างที่บอกกันไปนะคะ เรื่องราวดีๆยังมีอีกมากมาย ติดตามกันไว้นะคะ กับรายการเล่าเรื่องข่าว แต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านี้ วันนี้มีผลิตภัณฑ์นะคะ จากช่อง 13 สยามไทย มาฝากคุณผู้ชมกันด้วย จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากช่อง 13 สยามไทยค่ะ ท่านไหนที่บอกว่ามีกลิ่นตัวผิวหมองคล้ำไม่มั่นใจเลย วันนี้แนะนำกันด้วยนะคะ กับสบู่ KT Plus Persico ค่ะ ขาวกระจ่างใสไร้กลิ่นตัวแน่นอนนะคะ วันนี้สำหรับท่านที่อยู่ในช่อง TikTok นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ สามารถที่จะรับโปรกันได้เลย เพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าซื้อ 1 แถม 2 ไปเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งโปรมาฝากกันด้วยก็คือซื้อ 4 แถม 5 ไปเลยค่ะ กับโปรโมชั่นนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังฟรีให้ด้วยนะคะสำหรับถุงตีฟองค่ะสำหรับรายละเอียดการสั่งซื้ออย่าลืมนะคะ ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ